สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาทำที่แขวนสายยางรดน้ำนะครับ โดยใช้อุปกรณ์ที่ซื้อมาจากห้างขายวัสดุก่อสร้างชื่อดังนะครับ เริ่มต้นก็เจาะไปที่กำแพงนะครับ โดยใช้สว่านเจาะปูนนะครับ รอเย็นหน่อย แล้วก็เจาะไปอีกทีครับ จากนั้นก็ใช้พุกนะครับ เอาน็อตเนี่ยขันเข้าไปในพุก แล้วก็ตอกเข้าไปในรูที่เจาะนะครับ ให้ตอกพุกเสมอกับขอบรูนะครับ แล้วก็ขันน็อตออกนะครับ จากนั้นก็ใช้ที่แขวนสายยางนะครับ ที่ซื้อมาจากห้างขายวัสดุก่อสร้างชื่อดังนะครับ ตัวนี้ผมซื้อมาในราคา แพ็คหนึ่งมีสองอันครับ แพ็คละสี่บาท ตกตัวละสองบาทเองครับ แต่ผมซื้อตอนช่วงลดราคานะครับ ถ้าเป็นราคาเต็มก็น่าจะประมาณห้าสิบกว่าบาทครับ ใช้งานดีนะครับ แข็งแรงทนทาน ก็ สายยางนี้ก็ยาวประมาณสามสิบเมตรนะครับ ก็ สามารถแขวนรับน้ำหนักได้เลยนะครับ โดยใช้ ที่แขวนสายยางอันนี้สองตัวนะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดจะซื้อมาทำนะครับ ก็ลองไปหาซื้อกันดูนะครับ ถูกด้วยนะครับ ไม่แพง ผมก็หาซื้อมาได้ ถ้าพูดถึงสายยางนะครับ พูดถึงลักษณะตามการใช้งานนะครับ ก็แบ่งเป็นสามประเภทนะครับ หนึ่ง สายยางทั่วไปนะครับ ก็ที่ผมใช้อยู่นี้นะครับ คือสายยางทั่วไป ใช้กับแรงดันน้ำปกตินะครับ แล้วก็ใช้กับน้ำธรรมดาทั่วไปนะครับ สอง สายยางที่ ทนแรงดันสูงนะครับ จะมีความพิเศษตรงที่สามารถใช้กับน้ำที่มีแรงดันสูงกว่าปกติได้ครับ โดยภายในสายยางเนี่ยเขาจะเพิ่มเส้นใยถักด้านในสายยางเพื่อให้ทนต่อแรงดันที่มีความสูงมากขึ้นได้ครับ สายยางทนแรงดันประเภทนี้ก็เหมาะใช้กับพวกสารเคมีครับ และสาม สายยางที่ใช้สำหรับน้ำร้อนและน้ำเย็นนะครับ สายยางประเภทนี้จะมีความยืดหยุ่นสูงครับ แล้วก็ทนความร้อนได้สูงมากครับ ก็จะแบ่งตามสีของสายยางนะครับ สีฟ้านี่จะใช้กับน้ำเย็น สีแดงใช้กับอุณหภูมิของน้ำไม่เกิน เจ็ดสิบ องศาครับ แล้วก็สีดำใช้กับอุณหภูมิของน้ำไม่เกิน หนึ่งร้อย องศาเซลเซียสครับ เหมาะกับใช้ใน ทางด้านอุตสาหกรรมอาหารและยานะครับ ที่ต้องการแบ่งแยกอุณหภูมิในการใช้งานอย่างชัดเจนครับ โอเคครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมครับ